ฉันขอเริ่มก่อนนะ โอ้พริกแดงอะ โอ้ยนี่มันเผ็ดสุดๆฉันไม่อยากกินมันเลย แค่นี้ก็เหงื่อแตกแล้วตาเธอ โอ้ฉันได้ขนม Kinder Surprise มันเยี่ยมมากน่ากินมาอร่อยสุดๆแบ่งฉันบ้างไม่กินพริกของเธอสิ โอ้ฉันต้องกินพริกจริงๆอะ มันน่ากลัวมากต่อให้กินกับช็อกโกแลตก็ตาม แต่ว่าถ้าไม่กัดมันล่ะ ใช่แล้วมันก็กินได้
Hey! What?
ไม่แล้วเข้ากัดเข้าไป ก็ได้จะรีบกิน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ โอ้ตอนนี้ฉันเหมือนกับต้มน้ำร้อนๆเลยกำลังลุกเป็นไฟ
Oh no!
ฉันต้องมองเธอผ่านแว่นสุดพิเศษของฉัน อ๋อฉันเหมือนมังกรพ่นไฟได้ และข้างในฉันก็ลุกเป็นไฟแดงยิ่งกว่าแดง ฉันต้องดื่มอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ใช่แบบนี้ค่อยยังชั่ว หมดหรือยังโอ้เยี่ยม แต่ฉันสกปรกหมดเลย ไม่เป็นไรแค่เช็ดก็ออกแล้ว เอาล่ะโอ้ไม่นะ Kinder ของฉันละลายหมดเลยอะ เธอทำอะไรกับ Kinder Surprise ของฉันเนี่ย โอ้จริงด้วยมีของเล่นสงสัยจังว่าอะไรข้างในมาดูกัน แล้วมันคือไข่คินเดอร์เล็กๆฉันชอบมันมากๆ เขาน่ารักเหมือนเด็กน้อย ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆฉันชอบช็อกโกแลตคินเดอร์เล็กๆแบบนี้มาก จุ่มลงไปในช็อกโกแลตให้หนากว่าเดิมขอฉันบ้างสิไม่มีทางนี่มันคือ Kinder Surprise ของฉัน ใช่มันอร่อยมากแต่เธอไม่เข้าใจหรอก
Hey!
มาเปิดพร้อมกันไหม โอ้น่าสนุกจังเลยเราได้ Pop It งั้นฉันจะลองก่อนฉันได้ Pop It ที่เจ๋งมาก แต่มันทำมาจากอะไรล่ะ
What?
ฉันไม่เข้าใจเลยมันแปลกมาก ต้องลองเล่นดู แต่ว่ามันกดไม่ลงอะสงสัยจังว่าทำไม ฉันกดลงไปแรงมาก โอ้อะไรกันมันเป็นรูเลย แต่ว่ามีกลิ่นหอมมากแถมยังรสชาติดีสุดๆนี่ไม่ใช่ Pop It ธรรมดาแต่มันกินได้ บางทีของฉันอาจจะกินได้เหมือนกัน แต่มันกัดไม่ได้เลยแต่ถ้าด้านนี้ล่ะ เราเข้าใจแล้วนี่มันคือ Pop It ธรรมดา แล้วก็ไม่มีรสชาติด้วย แล้วถ้าฉันจุ่ม Pop It ลงไปในช็อกโกแลตล่ะ นี่มันวิเศษมาก ความหวานของช็อกโกแลตกับเยลลี่มันเข้ากันอย่างสุดๆเลย สุดยอดสวยจังแล้วก็อร่อยด้วย นี่ขอฉันเล็กๆได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ แล้วฉันทำยังไงกับมันดีอะงั้นมาลองเล่นกันสักหน่อย โอ้แต่ว่าฉันนึกอะไรออกได้แล้วถ้าฉันเทช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์นี้แล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็น เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันแค่ต้องรอสักหน่อย แล้วฉันได้ Pop It ช็อกโกแลตที่สวยที่สุด เยี่ยมช็อกโกแลตแช่แข็ง มันเจ๋งมากน่ากินวิเศษไปเลย เอาใช่แล้วก็จุ่มมันในช็อกโกแลตเหลวด้วยนะ แล้วมันจะออกมาเป็นอะไรมันดูกัน มันต้องออกมาเป็นอะไรที่อร่อยแบบเกินบรรยายแน่ ใช่แล้วล่ะดูสิ มันเจ๋งมาก อะไรเหรอทำไมอะให้ฉันมั่งสินะ แน่นอนว่าไม่ เสียใจจังเลยฮะซื้อหมอย Pop It ของเธอ และฉันจะทำอะไรสักอย่าง มันผ่อนคลายมากฉันสามารถเล่นกับมันได้ทั้งวัน มันทั้งวิเศษและก็เพลินจริงๆเฮ้เอา Pop It ของฉันขึ้นมานะ นี่ไม่จะเล่นกับมันนะ เอามาไม่ โอ้มันขาดแล้วทำยังไงดีอะเราทำอะไรลงไปเนี่ย โหเซ็งสุดๆเลยเฮ้ฉันเล่นส่วนนี้ได้อยู่อะ โอ้เจ๋งเธอก็สนุกได้นะ ใช่ฉันเล่นด้วยมันสนุกมาก ฉันจะเปิดก่อนนะ โอ้ไม่ฉันได้ข้าวโพดอะ ต่อให้กินกับช็อกโกแลตมันก็ไม่อร่อยอยู่ดีแล้วของเธอล่ะ ฉันได้ไอศครีม เยี่ยมเลย เธอได้ข้าวโพดแต่ฉันแบ่งไอศครีมให้เธอได้นะอยากได้ไหม เธออยากกินหรือเปล่า อยากสิแน่นอนฉันอยากกิน อ๋อฉันล้อเล่นนะแน่นอนฉันไม่แบ่งไอศครีมให้เธอหรอกแต่ฉันจุ่มมันลงในช็อกโกแลตเดี๋ยวนี้เลย มันต้องเป็นไอศครีมกับช็อกโกแลตมันอร่อยมากๆเจ๋งไปเลยนี่มันอร่อยจริงๆนะต่อไปจะเอามา2 อันแล้วก็จุ่มในช็อกโกแลตพร้อมกัน เยี่ยม อะไรจะดีกว่าไอศครีม1 อันล่ะ ก็ไอศครีมเคลือบช็อกโกแลต2 อันไง นี่มันน่ากินมาก ฉันรักมัน ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ฉันกินหมดแล้วล่ะแต่ว่ายังเหลืออีกไหม แต่ นี่แบ่งฉันบ้างสิเกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่แล้ว แบบนี้แหละฉันสามารถกินไอศครีมสุดท้ายของเธอได้ ส่วนเธอก็แข็งอยู่ตรงนั้นไปนานๆนะส่วนฉันก็ได้ไอศครีมได้ช็อกโกแลตและกินอย่างมีความสุขเลย นี่มันน่ากินมาก นี่มันดีสุดๆเป็นรสชาติที่อร่อยเกินบรรยาย แต่ว่าฉันทำยังไงกับเธอดีอะ เอาล่ะฉันควรละลายเธอ ตอนนี้ได้เวลาที่จะทำมันแล้วเพราะว่าฉันกินหมด โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ โอ้ไม่นะไอศครีมของฉันอยู่ที่ไหน มันหายไปไหนเธอกินใช่ไหม งั้นตอนนี้กินข้าวโพดเธอซะ
Okay.
แน่นอนฉันกินข้าวโพด ตอนนี้มันดูไม่น่าขยะเท่าไหร่หลังจากกินไอศครีมแสนอร่อยไปแล้วอะ แต่ไม่ล่ะมันยังน่าขยะแขยงอยู่ดี แต่ฉันนึกอะไรออกแล้วฉันแค่ต้องเขย่าข้าวโพดแบบนี้ แล้วก็จะได้อะไรนั่นเหรอ ฉันไม่ต้องการมันแล้วแต่มันข้าวโพดสิต้องการ ฉันจะมันให้อร่อยขึ้นแบบไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน แน่นอนมันจะเป็นป๊อปคอร์นแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะ เจ๋งมันเป็นตัวเข้ามาในปากฉันเลยอะ อร่อยมาก และตอนนี้มันจะกลายเป็นอาหารจานเด็ดไม่ใช่แค่ป๊อปคอร์นธรรมดาเท่านั้น เพราะยังมีช็อกโกแลตจากน้ำพุอีกด้วย ใช้กระบวยตักขึ้นมาอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ถังเลอะเทอะ และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ฉันจะกินป๊อปคอร์นช็อกโกแลตแสนอร่อยแล้ว เยี่ยมมาก อร่อยจัง อะไรเหรอ แบ่งฉันบ้างสิแค่นั้นเดียวก็ได้นะ ฉันจะรับฉันรอรับอยู่แล้วเข้าฉันรออยู่ แล้วเข้า รับนะถ้าเธอรับได้มันก็เป็นของเธอนะ อีกขออีกโอ้ยไม่ยุติธรรมเลย อย่าดึงนะ ป๊อปคอร์นห่อหมดเลยอะ แล้วก็ไม่ได้กินอะไรอีกด้วย ให้ตายเถอะ ตอนนี้ฉันขอเปิดก่อนนะ โอ้ว้าวโคคาโคล่ามันสวยมากแล้วเธอล่ะน่าสนใจจัง เอ้ยมันคือบรอกโคลี่อะน่าขยะแขยงสุดๆไม่อร่อยเลยสักนิด โคคาโคล่าที่รักของฉัน นี่ขอฉันบ้างสินะไม่มีทาง ฉันดื่มเองให้หมดขวดเลย แต่ว่าฉันยังมีช็อกโกแลตด้วย งั้นจะผสมกันกับโค้กและช็อกโกแลตแล้วมันจะได้โค้กและช็อกโกแลต เพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ไหลออกมาจากขวดอ่ะ
Uh-huh.
เอาไม่นะมันหกหมดเลยอะไรกันเนี่ยตอนนี้ฉันสกปรกหมดแล้วอ่ะแต่ว่ามันอร่อยอยู่ดี ใช่มันอร่อยมาก ถ้าฉันระวังให้มากกว่านี้ก็คงจะดีแต่ยังไงก็เจ๋งมาก ขอฉันสักคำสิได้ไหม ไม่ไม่ไม่กินบรอกโคลีของเธอสิ แค่กินก็น่าขยะแขยงแล้ว บางทีช็อกโกแลตอาจจะช่วยได้ แน่นอนมันเหม็นเขียวอยู่ดียังไงก็ไม่อร่อย ให้ตายเถอะ มันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะงั้นฉันกินมากกว่าคำเดียวไม่ได้แล้วไม่พอกันทีขอบคุณฉันอิ่มแล้ว เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะรีบกินแล้วเข้า ฉันคงต้องทนกินบรอกโคลีเหม็นๆกับช็อกโกแลตให้หมดสินะ โอ้ให้ตายดูสิ เออมันแย่มากฉันเคี้ยวไม่ไหวแล้ว ฉันไม่อยากกลายเป็นผักเหม็นเขียว โอ้ยฉันรู้สึกแย่ชะมัด เออ เธอตลกจังโอ้ไม่นะฉันจะเป็นลมเพราะกินตดนั่นนะ ใช่มันเพราะบรอกโคลี่อะ โอ้สกิตเติลของโปรดเลยทำไมเราต้องเลือกการ์ดด้วยอะ มาดูกันว่าใครจะกินด้วยความเร็วแบบไหน ปกติ ช้า โอ้ส่วนฉันได้กินแบบเร็ว และมีทางเดียวเท่านั้นที่กินได้แบบเร็วๆก็คือกินไม่หยุด สนุกจังเลย และฉันไม่ต้องรีบไปไหน ส่วนฉันคิดว่ามีอะไรน่าสนใจแล้วกินสกิทเทิลด้วยการแบ่งสีมันยิ่งสนุกมากขึ้น แบบนี้แหละมีหลอดด้วยตอนนี้ก็มาโดดทีละแถวกัน โอ้อร่อยจังเลย และตอนนี้ลิ้นของฉันก็เปลี่ยนสีด้วยดูสิสีเหลือง ต่อไปก็สีเขียว โอ้ดูสิสนุกจัง และยังมีอีก3สีรอฉันอยู่ ใช่ฉันคิดว่ามันสนุกมากๆทั้งสนุกและสวยด้วยพอกินแล้วกว่าหลายๆสีแบบเนี้ย ทีน่ารออะไรอยู่ลากินได้แล้ว และฉันจะโยนขนม ให้ตายมันไม่ได้ผลนะ ฉันต้องลองฝึกดู ไม่ฉันทำไม่ได้ งั้นฉันช่วยนะอาปากกว้างๆแล้วฉันจะโยนขนมเข้าไป เป็นไอเดียที่ดีมาก รับนะ จะรีบไปไหนกัน ในเมื่อฉันมีเวลาเพลิดเพลินกับรสชาติของขนมทีละเม็ดโอ้ใช่ ทีน่าลูกกวาดของเราหมดแล้ว เราไม่มีอะไรเหลือให้กินแล้วแต่ฉันมีความคิดนะ ใช่แล้วออสการ์เป็นสุภาพบุรุษเขาน่าใจขนมกับเรามีหลอดด้วย นี่มันสนุกมากจริงๆได้กินเพิ่มอ่ะ เฮ้ยจริงด้วยไม่ใช่แค่เธอนะ ฉันก็มาปฏิเสธขนมเพิ่มเหมือนกันโอ้ใช่นี่มันดีมากๆกันเลย พวกเธอทำอะไรกันขโมยลูกกวาดต่อหน้าต่อตาฉันนี่ไง อ้าวไม่ทันแล้วเรากินหมดแล้ว จริงเหรอ พวกตะกาเอ้ย โอ้เย่นูเทลล่าใครๆก็ชอบกิน ครั้งนี้ฉันจะได้ช้า ส่วนฉันได้เร็ว สำหรับฉันความเร็วปานกลางก็โอเคนะ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่าฮะทีน่าเริ่มแล้วคงต้องใช้เวลานานเลย เอาล่ะได้เวลากินนูเทลล่าแล้ว โอ้ให้ตายเขาแพ็คมาทำไมกัน แล้วจะเปิดยังไงอะ นิ้วคือตัวเลือกที่ดีที่สุดแต่สิ่งที่ดีก็คือไม่ใช่นิ้วของฉัน เพราะงั้นนิ้วฉันจะไม่สกปรกเลย ทีน่าช่วยหน่อยนะ แล้วก็ขอบคุณมากตอนนี้กินต่อได้ ต่อไปก็ตาฉัน แต่วิธีที่สะดวกที่สุดในการกินนูเทลล่าก็คือกินด้วยนิ้วของเธอ โอ้ใช่ มันดีมากๆช็อกโกแลตบนนิ้วมันน้อยเกินไปอะ ทำไมไม่ใช้ทั้งมือไปเลย แถมยังเร็วขึ้นอีกด้วย และในความเป็นจริงเรามีสองมือ ใช่ ดูเหมือนว่าฉันค้นพบวิธีกินนูเทลล่าที่เร็วที่สุดได้แล้ว ฉันก็อยากลองให้เร็วที่สุดล่ะ ใช่ ฉันเข้าใจเธอเลย เอ้ยน่าขยแขยงอะ ออสการ์น่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ ต่างจากเธอฉันกินเสร็จแล้ว งั้นก็ตาฉันเริ่มกิน นี่ออสการ์นายมีช้อนไหมอะ ฉันมีมือ ฉันถามนายทำไมเนี่ย จริงด้วย ฉันรู้วิธีกินนูเทลล่าโดยไม่ทำมือสกปรกแล้ว เราแค่ต้องเทมันเข้าปากโดยตรง ได้แล้ว นี่มันอร่อยจริงๆ ดีจังเลยที่เรามีโหลขวดใหญ่ด้วย แล้วมันก็เยอะมากๆ ฉันก็อยากได้นูเทลล่าเพิ่มมา ใช่แล้ว ฉันมีอุปกรณ์พิเศษที่สามารถช่วยให้ช็อกโกแลตของจูลี่เข้ามาในปากของฉันได้ มันได้ผล แปลกจังเลยนูเทลล่าหายไปไหนอะในนี้เกือบว่างเปล่าแล้วด้วยฉันกินไปนิดเดียวเอง ออสการ์เป็นนายใช่ไหม เปล่านะเธอพูดเรื่องอะไรอะ แปลกจังฉันงงหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะมาลองอีกครั้งหนึ่ง โอ้ฉันเริ่มอิ่มแล้ว ไม่มีอะไรอีกแล้ว ออสการ์นายทำได้ยังไงฉันเห็นนะว่ามีช็อกโกแลตอยู่บนหน้านายด้วย ถ้าอย่างนั้นมาดูกันว่านายชอบช็อกโกแลตรสเผ็ดแค่ไหน ใส่ลงไปเลย โอ้นูเทลล่าอีกแล้ว ฉันไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว โอ้อร่อย และ ทำไมเผ็ดจังอะ ดูช่วยด้วยมันร้อนมาก เผ็ดจังเลยอะ นายจะได้รู้ขโมยช็อกโกแลตของคนอื่นต้องเจออะไร ฮะเป็นไง
Okay.
ก็ได้เพราะสงสารนะครั้งนี้ฉันจะช่วย ดีนะที่ฉันมีนมมาด้วยนะ กินเลย โอ้ใช่ดีขึ้นเยอะเลย จูลี่ขอบคุณสำหรับนมนะ และแน่นอนสำหรับนูเทลล่าด้วย ทีน่ายังไม่เสร็จอีกเหรอ หยุดมองเราได้แล้วนะ ได้เวลาที่ต้องจัดการนูเทลล่าให้เสร็จ ฉันเห็นด้วย ฉันไม่อยากรอแล้วเร็วๆเข้า ขอบคุณนะ
Thank you.
ทนไม่ไหวแล้วจะทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ยแบบนี้แหละเห็นไหม เป็นยังไงกินได้ ฉันทำเร็วกว่านี้ไม่ได้อะ เอาล่ะได้เวลาลองนูเทลล่าแล้ว ฉันต้องรออีกนานแค่ไหน โอ้ยตื่น ออสการ์เธอยังไม่ได้ลองเลยอะ แล้วทำไมต้องนั่งรอด้วยไปกันเถอะ อร่อยจัง ทีน่าเธอยังกินอยู่อีกเหรอ จูลี่มานี่เราเข้า เธอยังอยู่นี่อีกเหรอ โอ้โห นี่มันผ่านมานานหลายปีแล้วนะ โอ้ไม่มีประโยชน์เลยที่เราไปอะ ตีมือหน่อย โอ้โหพวกเธอฉันดีใจจังเลยที่ได้เจอ เราก็ดีใจ โอ้ไอศครีมไม่มีใครปฏิเสธแน่นอนขอการหน่อยฮะ ทีนี้ฉันได้ปกติ
Okay.
ฉันจะกลืนมันอย่างรวดเร็ว โอ้ไม่นะฉันต้องกินไอศครีมอย่างช้าๆแล้วก็นานด้วย ฮะเธอโชคไม่ดี ตอนนี้ฉันจะได้กินไอศครีมอย่างรวดเร็ว ให้ตายเถอะ จูลี่เราเข้าฉันอยากกินไอศครีมเหมือนกันนะ เอ๊ะแล้วช้อนอะ ฉันไม่อยากรอแล้วตอนนี้ช้อนเป็นของฉันมันช่วยให้ฉันกินไอศครีมได้เร็วๆดูสิ มันดูเหมือนไอติมแท่งเลยอะ ในที่สุดฉันจะได้กินมัน อ๋อมันดูน่าอร่อยมาก แต่ทำไมนายถึงตัวสั่นนะ ทุกอย่างปกติดีแค่รู้สึกหนาวนิดหน่อย ฮะออสการ์ เขาถูกแช่แข็งทำยังไงดี ฉันมีไอเดีย ฉันมีที่เผา อ๋อฉันต้องการไดร์เป่าผมด่วน เร็วเข้าละลายอีกนิดเดียว โอ้ขอบคุณมากนะ ส่วนเธออยากเผาฉันได้ไงอะ จูลี่รีบกินของเธอดีกว่า ต้องใช้เวลาอีกนานเลย เร็วเข้ากินได้แล้วทีนะ ส่วนฉันก็สามารถมีความสุขกับมันได้เหมือนกัน ฉันจะทำไอศครีมโคนแบบดั้งเดิมให้ตัวเอง และเพื่อที่จะทำมันแค่ตักไอศครีมเป็นลูกแล้วก็วางในโคนวาฟเฟิล โอ้น่าอร่อยจริงๆดูนี่ซะก่อนสิเป็นโคนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตฉันเลย ออสการ์อย่าแม้แต่จะฝันนะ ถ้านายแตะต้องมันจะสับนายตอนนี้ไอศครีมของฉันจะยิ่งใหญ่ขึ้น เอาล่ะตอนนี้ก็กินได้แล้ว โอ้ใช่ กินทั้งนี้ด้วย โอ้น่ากินจริงๆอร่อยจังเลย โอ้มันกำลังจะล้มแล้วอะไม่นะ เป็นไงล่ะน่าจะแบ่งให้ฉันบ้างฮะ ฮะทีน่าฉันจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ แต่มันมีไอติมอยู่ตลกมาก ไม่ตลกเลยนะ จูลี่แล้วเธอ ไอศครีมของฉันละลายหมดแล้วอะ และวิธีที่ดีที่สุดในการกินมันก็คือ ต้องดื่ม อย่านะเดี๋ยวมันจะหกสยองมากเมยอะไรกันเนี่ย ทำไมล่ะ นี่คือไอศครีมของฉัน ฉันจะกินแบบที่ฉันต้องการ และฉันก็ชอบมันเฮ้ยจูลี่ต่อไปเราจะเรียกเธอว่าสเมิร์ฟ เลย เป่ายิงฉุบฉันชนะงั้นมาดูกันเลยมันคืออะไรนะ โอ้จูลี่ได้โค้ก แล้วนิกล่ะ นิกก็ได้โค้กเหมือนกันตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลต ฉันเริ่มกันนะ งั้นก็มาเปิดกันโอ้ทำไมเปิดไม่ได้อะงั้นลองใช้ฟันดูโอ้ย เดี๋ยวก่อนนะของฉันคือช็อกโกแลต เจ๋งอะฉันได้ช็อกโกแลตของนายก็ได้ของจริง หวังว่าของฉันจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ไม่ฉันได้ของจริงๆอะงั้นเปิดฝาแล้วก็ดื่ม โอ้ จูลี่ฉันขอโทษแค่ว่ามีแก๊สนะ มันแค่อยากออกมาทักทาย อะไรนะ ก็ได้ ช่างเถอะนิก ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร มาดื่มของให้หมดดีกว่า ยังไงฉันก็ชอบมันมากๆอร่อยจังฮะจูลี่หน้าเธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลตทำไมกินได้สกปรกขนาดนี้ ได้ไงอะไรอะ ก็จริงที่ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตเพราะงั้นฉันจะกินให้หมด ฉันไม่อยากเสียช็อกโกแลตแสนวิเศษแม้แต่หยดเดียว
Oh.
แต่เอามาจากจมูกไม่ได้งั้นใช้นิ้วก็ได้แล้วกัน อร่อยจังฉันดื่มช็อกโกแลตจนหมดแล้วนิกทำไมนายมืดมนจังเลยคงอิจฉาฉันสินะที่ได้โค้กจากช็อกโกแลตนะ ขนาดขวดยังเป็นช็อกโกแลตเลย มันน่ากินสุดๆฉันสามารถกินช็อกโกแลตได้ตลอดชีวิต อร่อยจังนายต้องการอะไรนิก นายดูน่ารักน่าสงสารนี่นะ นายต้องการช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอไม่มีทางหรอก อร่อยจัง รีบดื่มโคลาของนายได้แล้วล่ะ เอาก็ได้ฉันจะดื่มเดี๋ยวนี้มันเหลือแค่นิดเดียวเอง จูลี่เธออยากลองโค้กของฉันงั้นเหรอ ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ด้วย
What?
อะไรมันคืออะไรเหรอมองไม่เห็นอะไรเลย ดูดีๆสิ โอ้นิกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะเธอเชื่อสนิทเลยฉันแกล้งเธอนะ หวังว่าเธอจะได้ลองโค้กของฉันแล้วตอนนี้ฉันดื่มที่เหลือ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงใส่เมนทอสลงไปในโคลาแล้วกันนิกต้องชอบแน่ๆนิกดูนั่นสิ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ต้องโดนแกล้งบ้าง เอาไม่เมื่อกี้ไม่มีอะไร เธอทำอะไรฉันเนี่ย เธอหลอกฉันเหรอ งั้นครั้งนี้ข้าจะเป็นคนแรก เปิดพร้อมกันเลยใช่ไหม เจ๋ง โอ้พริกสีแดงมันทั้งเผ็ดและก็ร้อนแรงมาก โชคไม่ดีเลยสำหรับคนที่ได้ของจริงนะ มันดูเหมือนกันสุดๆ เหมือนของจริงด้วย เขาอยากลองเป็นคนแรกเหรอ แล้วเข้ารีบตัดสินใจแล้วเข้า อยากรู้จังเลยว่าใครจะได้นะ งั้นเธอเริ่มก่อนสินิก ก็ได้ มันดูน่ากลัวมากกัดคำเล็กๆดีกว่า โอ้ มันคือช็อกโกแลต ฉันโชคดีมาก เจ๋งไปเลย แต่งั้นฉันก็ได้ของจริงสิ ไม่เอาอ่ะ มันเผ็ดมาก นี่ก็เราเปลี่ยนกันได้ไหมให้ฉันกินพริกของนายแทนนะ นายมันตะกะจัง ฉันชอบพริกของฉัน มันอร่อยมากๆ ใช่ ถ้าพริกทั้งโลกเป็นแบบนี้ ฉันพร้อมกินพริกไปตลอดชีวิตเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วจูลี่ เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะ รีบกินเร็วเข้า ฉันไม่อยากกินเลยอะนิกเอาไปเลย ก็ได้ก็ได้ ฉันจะกินมัน ถึงแม้ฉันจะไม่อยากกินก็ตาม สงสารฉันเถอะ ต่อฉันต้องแสบร้อนตลอดไปแน่ แค่สัมผัสมันฉันก็กลัวแล้ว เฮ้ยอีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะจบเรื่องนี้เอง แบบนี้ค่อยดีขึ้น เร็วเข้ารีบกิน ฉันกำลังกินอยู่ไง ตอนนี้ฉันทำให้มันจบๆไปซะ และพิสูจน์ให้นายดูว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่าง เห็นไหม ฉันกินพริกหมดแล้ว แค่ในไม่กี่วิ มันก็ไม่แย่นะ เอาไม่นะ มันกำลังเกิดขึ้นแล้วอ่ะ โอ้ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันจะเพิ่มซอสพริกตาบาสโกให้กับเธอ
Thank you.
มันต้องช่วยเธอได้แน่ๆ ขอบคุณ ฮะ มันคือซอสพริกนี่ พระเจ้า เผ็ดมากกว่าเดิมสินะ ฮะ เธอโดนหลอกอีกแล้ว จูลี่ อ๋อ ฉันอยู่ในอวกาศงั้นเหรอ เธอหายไปไหนอ่ะเออช่างเถอะเดี๋ยวฉันรอเธออยู่ตรงนี้ เออ ฉันจะรอแล้ว การลงจอดไม่นุ่มนวลเลย แต่ฉันกลับมาแล้ว เอาล่ะ ครั้งนี้ใครจะเปิดก่อน จูลี่ผู้หญิงได้เริ่มก่อนนะ โอ้ว้าว เธอได้คินเดอร์เซอร์ไพรส์ มันคือไข่ช็อกโกแลต เจ๋งเลย แล้วนิกได้อะไร โอ้ เขาก็ได้ไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน แปลกจัง บางทีทั้งสองคนอาจได้ช็อกโกแลตเหมือนกันก็ได้นะ จูลี่รีบลองเร็วเข้า ไม่มีปัญหามันดูน่ากินมาก ก่อนอื่นเอาห่อให้หมดเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น ออกไปเลย โอ้ใกล้จะหมดแล้วโทษทีนะนิกลืมไปเลยว่านายอยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้ในหัวฉันมีแต่เรื่องไข่คินเดอร์เซอร์ไพรส์นะ งั้นตอนนี้เราก็มาลองกัน อร่อยจังเลย แถมข้างในยังมีขนมอยู่ด้วย สุดยอด ต้องรีบลองไข่อันต่อไปแล้ว แล้วข้างในมีอะไรกันนะ โอ้ว้าวในนี้ก็มีเยลลี่หมีอยู่เจ๋งไปเลย ฉันชอบกินเยลลี่มากๆแถมยังได้กินช็อกโกแลตด้วย แล้วในลูกนี้ล่ะ โอ้มันคือช็อกโกแลตมอลทิเซอร์สุดยอด โอ้ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลย อร่อยจัง ใครจะรู้มันจะอร่อยขนาดนี้แม่จ๋านี่นายทำให้ฉันกลัวทำไมเนี่ย รีบลองไข่ของนายดีกว่าแทนที่จะจ้องฉันนะ จริงด้วยฉันลืมไปเลยว่าฉันมีไข่เหมือนกันงั้นมันลองกันเลย มันคือไข่ไก่จริงๆเอ้ยน่าไข่ขยงอะมีคนแกล้งฉันแน่ๆทำไมต้องใส่ในคินเดอร์ด้วยฉันไม่อยากกินแล้ว แต่ฉันต้องกินให้หมดอะ มันน่าขยะแขยงจริงๆฉันรู้สึกแย่เลวร้ายมาก ฮะส่วนฉันได้เพลิดเพลินกับช็อกโกแลตแสนอร่อยของฉันต่อ หิลูกกวาดอีกแล้ว เจ๋งรับได้ด้วย นายอยากได้ช็อกโกแลตใช่ไหม แต่ฉันไม่ให้หรอก ฮะกินไข่ดิบต่อไปนะ ก็ได้ แต่ฉันนึกอะไรบางอย่างได้แล้ว ฉันจะเอาไข่ลูกหนึ่งไปวางที่จานของจูลี่ ฮะอีกลูกหนึ่ง เฮ้ย ทำไมฉันถึงได้ไข่ดิบเนี่ย นิกนายเป็นคนทำใช่ไหมพอกันทีเอาไปเลย แล้วตอนนี้ใครจะหัวเราะกันล่ะ ไม่มีทางฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำไข่ดาวสุดเจ๋ง ฉันมีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารด้วย ตอนนี้เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จากนั้นตอกไข่ทั้งหมดลงในกระทะร้อนๆเยี่ยมมาก และเราจะได้ไข่ดาวที่อร่อยเลิศ แบบนี้ ฉันจะไม่แบ่งเธอสักคำ ออกไปเลยนะ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ มันกำลังจะมาแล้ว เฮ้ยเธอทำอะไรเนี่ยเธอทำลายสุดยอดพริกของฉันแล้วก็ไข่ดาวด้วย เฮ้ย ตอนนี้ฉันก็กินไม่ได้แล้วด้วย